สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรองผู้อำนวยการท่านนั้นก็มาที่
ถ้าให้นายกตากออกหน้าอีกเพื่อคนสจออกหน้าอีกก็จะเป็นข้อครหา <coughs> ในการทำงาน ก็เลยไปขอร้องหมอสุสมัยนะครับ ขึ้นมาเป็นหัวหน้า ทำมา8 เดือนเนี่ย เราก็พยายามทำหนังสือหาเอกสารรวบรวม จากเขา นะครับพี่จักรพงศ์นี่ก็ใช้ ข้อมูลกฎหมายข้อมูลข่าวสารไปขึ้นไปลาวีบน สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติแต่ผลออกมาปรากฏว่า เขาไม่ได้ฟังเราเลย งานของ เครือข่ายรักษาดอนสวรรค์เพื่อไทยสกลนี้มี 16 องค์กรนะครับอยู่ก็ ค่อนข้างจะจบ แล้วนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปนี้ก็คงอยู่ที่พวกเราทั้งหมดชาวสกลนครนะครับ ฝ่ายบุญนี่ หมดภาระหน้าที่แล้วถ้าเขายังดื้อด้านอยู่ก็ฝ่ายบู้แล้วครับ ท่านน่าจะเป็นฝ่ายบู้ได้บอกกับพวกผมแต่จะใช้เมื่อเวลาจำเป็นจริงๆนะครับ 20,000 ชื่อนี่พอปลดนายกยังได้นะครับ
โดยส่วนตัวผมนะครับขออนุญาตแสดงความคิดเห็นวันนี้เราต้องต่อสู้เชิงรุก แสดงสิทธิความเป็นเจ้าของดอนสวรรค์ ผมแสดงความเป็นเจ้าของเลยว่าไม่ให้มึงกินกูก็จบกูเป็นแสดงความเป็นเจ้าของเลยและส่วนจะออกวิธีไหนโครงการแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่แต่วันนี้คนสกลนครต้องแสดงความเป็นเจ้าของดอนสวรรค์ในเชิงพฤติกรรมให้จงได้ไปปลูกป่าแต่ว่าจองแล้วนะเนี่ยอย่ามานะทำสวนชื่อสวนอะไรก็แล้วแต่สวนรวมใจไทยสกลผมอยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในความเป็นเจ้าของจะทำกิจกรรมแบบไหนก็แล้วแต่ช่วยกันคิดแต่ต้องรีบทำแล้วส่วนหนึ่งต้องไปทำกิจกรรมอะไรให้เกิดขึ้นตรงดอนสวรรค์ให้ได้ในวันนี้ข้อกฎหมายถึงแม้เราจะมองว่าเราได้เปรียบแต่วันนี้ผมมีความเชื่อมั่นว่ากลไกรัฐทุกส่วน วันนี้ ตอบสนองต่อผู้มีอำนาจในการที่ต้องการเอาดอนสวรรค์ไปออกโฉนด พฤติกรรมที่ผ่านมา ได้แสดงให้เห็นว่าไม่มีส่วนราชการใดๆในจังหวัดสกลนคร หรือในประเทศนี้ ที่จะได้แสดงพฤติกรรมและส่อเจตนารมณ์ในการที่จะปกป้องดอนสวรรค์อย่างชัดเจนนอกจากพูดหลังไมค์บนโต๊ะเหล้าบนโต๊ะอาหารผมเห็นดีกับคุณนะอย่างนี้พูดแต่ว่านอกนั้นไม่มีผมยืนยันแล้วนะครับมีหนังสือฉบับเดียวที่พอมองเป็นกลางคือของท่านจรินทร์จักรภาคตอนที่เราชุมนุมกันลานร.5เพื่อขอให้ระงับการออกโฉนดแต่ไม่ได้บอกว่าให้ยกเลิกนะครับความเป็นคนสกลนครที่จะแสดงความเป็นเจ้าของแผ่นดินนี้และหวงแหนดอนสวรรค์จะปกป้องดอนสวรรค์และเริ่มตั้งแต่วันนี้ทำให้คนทั้งประเทศรู้ทำให้สื่อรู้ว่าแผ่นดินนี้เป็นของเรานะและไปจองเรียบร้อยแล้วนะอย่ามานะเหมือนนายกตุ้ยพูดเมื่อกี้สำนักพุทธมันพูดมากแต่คนส่วนน้อยก็ล้อมันสัก 50,000 คนปิดสำนักพุทธลองสักเดือนหนึ่งลองดูเอาสกลนครไม่เขาทำงานก็ได้นะครับผม ผมเป็นคนโผงผางอย่างนี้แหละ แล้วก็เอาน็อกกันให้มันเร็วๆเลยนี่เมื่อเช้าก็คุยกับสื่อมวลชนขึ้นป้ายเลยว่าร้านนี้ไม่ขายของให้คนสำนักพุทธไม่ขายก๋วยเตี๋ยวให้ไม่ขายของให้นี่นายกตุ้ยชวนปิดสำนักพุทธยังจะเอาเลย50,000 คนเห็นดีด้วยแล้วเอามาปิดอยู่ที่สกลนครนี่เอาไปปิด200 คนให้สจเข้าเวรวันละ5 คน เอามาสักคนละ30 คนก็ได้หลายร้อยอยู่นะแล้วก็เทศบาลด้วยก็เวียนกันมาอย่างนี้แหละปิดมันสัก2 เดือนเราลองดูคนส่วนน้อยเดี๋ยวจะไปปิดแล้วก็ยังไม่ฟังอีกไปที่กรุงเทพ50,000 คนภาคอื่นไม่รู้เพราะนั้นมันต้องโสสุดเรื่องดอนสวรรค์ตายเป็นตายอยู่เป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปพูดมากเอาให้มันรู้ดำรู้แดงกันเลยคือต้องจบในรุ่นเรานะครับพี่เกรียงไกรอย่าให้มันยืดเยื้อไปอีก 40-50 ปีเกิดวันหนึ่งข้างหน้าไม่ใช่แช่งนะครับพวกเราตายไปแล้วปัญหาก็ตกอยู่กับลูกหลานมันต้องนอกกันในนี้เลยเอาให้จบโดยด่วนแล้วมันต้องสรุป ว่าใครได้ใครเสียสำนักพุทธจะชนะก็มันรู้ไปนะ
เรื่องในคณะกรรมการกฤษฎีกาวันนี้เนี่ย มันไม่ได้ทำให้เรื่องมันจบง่ายๆหรอกครับ เพราะว่า หลังจากสำนักพุทธศาสนาคือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยมีปัญหาที่กฤษฎีกาสมมุติถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ เขาก็ส่งเรื่องเข้ามหาเถรสมาคม ถึงเวลานั้นคนสกลนครก็จะถูกคนอื่นที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยมาบอกว่าพวกเนี้ยทะเลาะกับพระ นี่คือปัญหาใหญ่มากที่เราไม่เคยพูดกันนะครับเพราะตอนที่เราชุมนุมเนี่ย จะมีหลายคนนะครับออกอาการเรื่องวัดพระธาตุเชิงชุมเราก็ต้องบอกว่าเอาแค่ถอยเรื่องโฉนดที่ดินก่อน วันนี้เราไม่เคยพูดถึงเรื่องพระนะครับเพราะไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยเป็นหน่วยงานรัฐที่ไม่มองเห็นหัวประชาชนคนสกลนครเรามองกันแบบนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับเราจะไม่ชะล่าใจใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไปแล้ว มีบางท่านถามว่าก็เรื่องนี้มันจบไปแล้วไปรื้อฟื้นฝอยหาตะเก็บทำไม พอได้เห็นเอกสารเดือนกุมภาพันธ์ข้อที่2ชัดเจนครับว่าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดไปทำความเข้าใจกับไอ้พวกที่มันไม่รู้เรื่อง ดังนั้นวันนี้เราต้องส่งเสียงดังๆทั้งจังหวัดนะครับว่าเราเนี่ยรู้เรื่องว่ามันมีคนอยากจะได้ดอนสวรรค์ เพราะว่าถ้าหากว่าออกโฉนดที่ดินเสร็จแล้วนะครับ วัดร้างในสกลนครมีตั้งหลายวัด มีเกิน10 กว่าวัดคุณทำวัดเดียว เมื่อตอนเช้าผมถามเจ้าหน้าที่ว่า ปีงบประมาณที่ผ่านมา56เนี่ยวัดทั้งหมดที่เป็นวัดร้างคุณทำอะไรบ้างเงียบครับไม่ทำอะไร มีเจ้าหน้าที่บางคนมาบอกว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆหรอกแล้วพูดถึงมหาเถรสมาคม กิจการของสงฆ์นั้นเราไม่เกี่ยวหรอกครับแต่การใดๆที่ทำและโลกติเตียนน่ะนั่นน่ะเป็นเรื่องที่สงฆ์ไม่ควรทำจังหวัดก็ไม่เคยมีมติจังหวัดแต่วันนี้เราต้องอาศัยมติสภาท้องถิ่นทั้งสองสภานี้แหละครับมีมติว่าจะทำอย่างไรกับดอนสวรรค์อย่างเป็นรูปธรรม แค่ป้ายเดียวติดเอาไว้ว่าดอนสวรรค์เป็นของประชาชนชาวสกลนครทั้ง85ไร่เนี่ยมันทำไม่ได้เชียวหรอครับ ขอให้ท่านนายกทั้งสองท่านนะครับมีหลังพิงเพราะท่านมีสิทธิ์ตามกฎหมายจะทำได้พวกเราทั้งหลายที่อยู่ในเครือข่ายรักษาดอนสวรรค์เนี่ย8 เดือนเนี่ยเราเสี่ยงพอสมควรในหลายๆกรณีนะครับประเด็นที่2เนี่ยนะครับที่ต้องขอความกรุณาท่านก็คือว่าวันนี้คนสกลนครยังไม่เคยแสดงเสียงของตัวเองชัดๆเรื่องดอนสวรรค์มันควรจะดังจะตาย แต่ทำไมนักข่าวหรือผู้สื่อข่าวหรือคนในส่วนกลางสนใจเรื่องเนื้อหมาบ้านทะแล่ ไม่เข้าใจครับเหตุผลเนี่ย มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันใหญ่กว่าดอนสวรรค์เหรอครับ เรื่องดีๆของสกลนครหรือเรื่องคนแสดงออกในการปกป้องทรัพย์สินของบ้านเมืองเนี่ยมันควรจะยิ่งใหญ่กว่าทุกเรื่องพวกเราทำนี่ไม่ได้อะไรนะครับ ผมอยากเรียนยืนยันนะครับว่าไม่เกี่ยวกับว่าผมนายกโกมุตนายกต่างเนี่ย เคยช่วยทำงานที่เกี่ยวกับตรงข้ามฝ่ายรัฐบาลหรือก็มองเป็นพรรคการเมืองต่างๆผมไม่ได้สังกัดพรรคไหนนะครับวันนี้คือพรรคคนสกลนคร และยังไม่เคยคิดจะสมัครพรรคการเมืองไหน แต่ถ้ามาพูดกันว่าปัญหาดอนสวรรค์เป็นปัญหาการเมืองเป็นจริงครับ แต่เป็นการเมืองที่มันไม่ได้เรื่องเพราะเราไม่มีคนปกป้องประโยชน์ทางการเมืองให้กับประชาชนนั่นแหละครับคือปัญหาฉะนั้นในประเด็นนี้เนี่ยท่านนายกทั้งสองท่าน จะต้องใช้การเมืองให้เป็นประโยชน์คือการเมืองสร้างสรรค์เอาปากชาวบ้านเนี่ยมาเป็นการเมืองเพราะนักการเมืองจะยิ่งใหญ่ได้เพราะชาวบ้านดันนะครับถ้าชาวบ้านไม่เลือกไม่กากบาทก็ไม่ใช่นักการเมืองแต่พอกากบาทแล้วก็เป็นคนปกป้องประโยชน์ของบ้านเมืองได้ผมหวังว่าคนทั้ง18อำเภอเนี่ย จะสร้างประวัติศาสตร์สั่งสอนคนบางคนที่เข้าใจว่าเรื่องดอนสวรรค์เป็นเรื่องคนกลุ่มเล็กๆไม่ใช่คนทั้งจังหวัดอยากจะให้สั่งสอนจริงๆครับถ้าพี่น้องทั้งหลายคนสกลนครชะล่าใจ วันหนึ่งที่เขาดำเนินกระบวนการออกโฉนดรอบใหม่ นี่แหละครับเราจะคัดค้านได้ยากมากเพราะกระบวนการเขารองรับโดยข้อกฎหมายทุกขั้นตอนโดยประเด็นนี้เนี่ยอยากจะขอเรียนท่านนายกทั้งสองท่านว่า บัดนี้ต้องประกาศครับว่าประเด็นดอนสวรรค์เป็นประเด็นการเมืองแต่เป็นประเด็นการเมืองที่สร้างสรรค์คือเอาเสียงคนทุกคนในสกลนครมาปกป้องดอนสวรรค์รูปธรรมจะเป็นอะไรก็ตามแค่ป้ายแผ่นเดียวมันก็ปกป้องได้แล้วหรือจะทำอย่างอื่นก็ได้สุดแท้แต่จะบอกแต่ต้องเป็นเสียงของคนทั้งจังหวัดไม่ใช่เฉพาะเขตเทศบาลเมืองสกลนครครับ
ที่ผมเป็นห่วงในวันนี้ก็คือการสื่อสารกับประชาชนรอบนอกก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า อีกไม่นานก็คงเชิญประชุม ชมรมวิทยุชุมชน ต้องออกสปอตชี้แจงข้อเท็จจริงแต่งเพลงเล่นไปทุกสถานีแล้วขอความร่วมมือกับทุกสถานีให้ช่วยเปิดเวทีโสกันท่านสจที่อยู่รอบนอกท่านต้องเตรียมคนมาทุกเสาร์อาจจะเอามาคนหนึ่งติดมา10 คนถ้า10 คนก็คูณ10ก็เป็น100ก็มาเพิ่มเติมแล้วก็เวียนมาเรื่อยๆเวียนมาจนเขาซึมซับข้อมูลเหล่านี้เราต้องยอมรับว่า ข้อมูลวันนี้ไม่ถึงประชาชน หลายคนถามผมเอ้าดอนสวรรค์ยังไม่จบอีกบ่อย่างนี้ก็มีนะครับ คือความเป็นเจ้าของดอนสวรรค์นี่มีน้อย บางอำเภอก็คิดว่าดอนสวรรค์เป็นเรื่องของคนเทศบาล เป็นเรื่องของคนอำเภอเมือง วันนี้มันต้องเอาแนวความคิดว่าดอนสวรรค์นี่ก็คือของคนสกลนครทั้งจังหวัด ท่านสจแหละช่วยได้มาก ท่านสังเกตวันนี้ ทุกส่วนคงถูกสั่งมาหมดแล้วล่ะพี่อ๊อฟก็น่าจะรู้เรื่องดี ถูกสั่งการมาเรียบร้อย ไม่งั้นดอนสวรรค์ไม่ดึงดันขนาดนี้เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมยืนยันมันต้องเล่นกันด้วยเหลี่ยมคูทางการเมือง ท่านเอกพรก็เป็นไม่ใช่ไม่เป็นนะครับ แต่เพียงเราไม่อยากทำให้ดอนสวรรค์เป็นเรื่องของนักการเมืองอย่างเดียว ใช้ประเด็นดอนสวรรค์หาประโยชน์ทางการเมือง จริงๆไม่ได้มีความคิดในเรื่องนี้ แต่มันเป็นจิตสำนึก วันนี้ทุกคนไม่มีการเลือกตั้งผลประโยชน์ไม่มี เราคุยตรงๆผมเอกพรไปเล่นคนก็บอกว่าภูมิใจไทยตรงข้ามเพื่อไทย นี่มันมองประเด็นนี้ ขนาดม็อบเมื่อกี้มันยังบอก นี่มันมีประชาธิปัตย์เพราะไอ้สุภสรรค์ไม่พูดบนเวทีสจรู้ดี แล้วมีผมเป็นตัวชง ก็เลยบอกว่ามีประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยมันชี้มาที่ผมนะแต่จริงๆไม่เกี่ยวไม่ได้ต่อสายทางการเมืองดอนสวรรค์เหมือนกันผมยืนยันไม่มีการเมืองมาเกี่ยวข้อง แต่เป็นเรื่องของหัวใจของคนสกลนครสจก็ต้องไปทำความเข้าใจให้ชัดเจน แล้วก็ลองทำญัตติมาเรื่องดอนสวรรค์เรื่องของคนสกลนคร มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใด แล้วเขาก็เชื่อเราด้วยนะครับว่าเราไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น คนที่มาทำงานเรื่องนี้ไม่ได้เสียเงินพี่ว่าไม่ได้สักบาทหรอกพี่เกรียงไกรไม่ได้สักบาทหรอกท่านเอกพรไม่ได้ มีแต่พรรคท่านนายกโกมุตก็ไม่ได้ คนที่มาทำงานเรื่องนี้มีแต่พรรคครับ มีใครจะเอาเงินมาให้ทางดอนสวรรค์ไม่มี แล้วถ้าดอนสวรรค์เป็นของสกลนครก็ไม่ได้อย่างมากก็มีแขกมาก็พาไปเที่ยว ก็เสียค่าจ้างเรือไปเหมือนท่านทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าพอได้ดอนสวรรค์กลับมาแล้วผมมีสิทธิ์ไปทำอะไรได้ตามใจชอบมันก็ไม่ใช่ ตรงนี้ของอบจเนี่ยจบพี่น้องสื่อมวลชนก็ไปเขียนข่าวได้เลยว่าอบจฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติมีมติร่วมกันในการที่จะปกป้องดอนสวรรค์แบบชัดเจน ไม่ต้องไปอ้อมค้อมนะครับ แล้วก็เราลงมตินอกรอบ ส่วนในรอบเราจะทำอีกเรื่องหนึ่งส่วนวิธีการที่จะแสดงความเป็นเจ้าของ ตรงนี้ท่านต้องระดมความคิดนะครับ เพราะมันไปกระทบคนส่วนมาก ว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกหรือไม่ถูกทำไงมันถึงจะให้ชาวบ้านให้พี่น้องประชาชนเขามีส่วนร่วมเยอะๆแล้วมีผมกับมีท่านนายกตุ้ยเป็นหลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรงนี้ท่านไม่ต้องกลัวครับ เทศบาลไม่มีงบประมาณอบจมีอบจขาดเอาเทศบาล เราเกื้อกันได้เรื่องนี้ท่านไม่ต้องห่วง เพียงแต่ว่าระดมความเข้าใจประชาชน ท่านมีสององค์กรรองรับ แม้ว่าส่วนราชการจะไม่แสดงพฤติกรรมปกป้องดอนสวรรค์แต่เทศบาลนครสกลนครกับอบจผมมั่นใจว่าเต็มร้อยเพราะท่านนายกตุ้ยเขาแสดงให้เห็นนะครับอบจนี่ชัดเจนนะครับ เทศบาลชัดเจนแล้ว เหลือแต่ว่าเราจะเอาผู้คนมาทำความเข้าใจอย่างไร แล้วกำหนดกิจกรรมเช่นไร นี่เป็นหน้าที่ของภาคประชาชนที่ต้องร่วมคิด เราไม่อยากคิดคนเดียว เราไม่อยากคิดเฉพาะเทศบาลและอบจคิดแล้วทำเลย มันขาดการมีส่วนร่วม มันท่านต้องไปคุยแล้วสรุปมา ถ้าตรงนี้นี่ ขาดงบประมาณเท่านี้ใช่เลยเป็นเรื่องผมกับท่านนายกตุ้ยคุยกัน ว่าเอาท่านนายกตรงนี้ได้ไหมไม่ได้อบจจะได้ไหมเพราะฉะนั้นท่านอย่าห่วงเรื่องหลังห่วงเรื่องข้างหน้า ซึ่งเป็นหน้าที่ท่านต้องไปชี้แจงอย่างเมื่อกี้ท่านอาจารย์สำริดพูดถูกต้องข้อมูลเหล่านี้ประชาชนต้องได้รับทราบ เหมือนท่านเอกพรพูดข้อมูลเหล่านี้ประชาชนต้องได้รับทราบเหมือนพี่ออสพูดประชาชนต้องได้รับทราบวันนี้เขาไม่รู้จริงๆนะครับ เขาไม่รู้แล้วข้อมูลบางอย่างมันก็พูดตรงๆไม่ได้ ว่าวันนี้เนี่ย สกลนครคือเมืองหลวงของพระวัดป่าวิปัสสนา วันนี้ถ้าสูญเสียดอนสวรรค์ไปเนี่ยเท่ากับสูญเสียเมืองหลวงของพระวัดป่าซึ่งเป็นเอกลักษณ์และเป็นศูนย์รวมของศรัทธาของคนสกลนครถ้าพูดแบบเจาะใจกันตรงไปตรงมาเลย มันเสียไม่ได้นะครับ มันไม่มีอะไรจะถอยมันผมว่าโสสุดนี่แหละดอนสวรรค์มันต้องโสสุดอย่างเดียวเลยไม่ต้องถามอย่างอื่นว่าไม่ยอมอย่างเดียวข้อกฎหมายทีมอธิบายไป ทีมบู๊ก็ว่ากันไปเอาให้เต็มที่ แต่ห่วงอย่างเดียว อย่าอยู่ข้างหลัง เปิดหน้าชก อย่ากลัว เพราะสิ่งที่เราทำนี่มันไม่ได้ต้องอายใคร ถ้าลูกหลานมันเราตายไปมันก็ยังจะชื่นชมในพฤติกรรมเราด้วยซ้ำไป มันไม่ใช่ความชั่วนะที่เราทำเนี่ยมันเป็นการปกป้องแผ่นดินตัวเองด้วยเพราะนั้นมันน่าจะได้รับเสียงสรรเสริญจากผู้คนทั้งหลายแล้วไม่รู้จะไปแอบอยู่ทำไม การที่จะปกป้องแผ่นดินตัวเองนี่ผมว่ามันต้องพูดดังๆแล้วก็พูดชัดๆตรงๆท่านผู้ว่าอย่าไปห่วงท่าน ท่านเป็นกลไกของรัฐ เรานี่ตั้งท่านเป็นอธิบดีไม่ได้นะครับกับปลัดกระทรวงแต่คนสั่งท่านนี่เขาตั้งท่านได้เขาต้องฟังส่วนนั้นผมเลยกราบเรียนท่านว่าวันนี้จะทำอะไรก็ทำผม พร้อมสมาชิกอบจพร้อมเจ้าหน้าที่ก็ต้องพร้อมตามผมนี่แหละเพราะว่าท่านคือข้าราชการเหมือนผู้ว่า ผมก็เขาสั่งผู้ว่าได้ผมก็ต้องสั่งเจ้าหน้าที่ได้เหมือนกันท่านก็ต้องไปกับผมนี่เอากันตรงๆเชิญเลยครับท่านใดแสดงความคิดเห็นครับ